สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังและน้องๆเยาวชนที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ค่ะช่วงนี้นิทานกฎแห่งกรรมก็กลับมาพบกับท่านผู้ฟังและน้องๆที่น่ารักเช่นเคยค่ะ ค่ะกรรมนะคะหรือว่าผลแห่งการกระทำของ บุคคลนะคะที่เขาได้ทำเอาไว้แล้ว เราก็จะนำเรื่องราวของเขาเหล่านั้น มาถ่ายทอดให้ท่านผู้ฟังและน้องๆได้ฟังกันนะคะ ว่าผลแห่งกรรมนั้น มันมีจริง แล้วก็ใครก็ตามนะคะที่ได้รับ ผลแห่งกรรม ไม่มีทางเลยที่เขาเหล่านั้น จะปฏิเสธ หรือว่าหลีกเลี่ยงมันได้พ้น เหมือนตัวอย่างของคุณป้าท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งเรื่องราวของเขา จะเป็นอย่างไร เขาทำกรรมอะไรไว้ แล้วเขาจะได้รับผลตอบแทนอย่างไรบ้าง ค่ะไปฟังเรื่องราวของคุณป้าท่านนี้ดูนะคะ ปล่อยนกปล่อยปลาไหมจ๊ะ เครื่องสังฆทานก็มีทำบุญแล้วได้บุญนะจ๊ะ ปล่อยนกเท่าไหร่ล่ะครับป้า ปล่อยนกห้าสิบบาทจ้า ถ้าอย่างนั้นผมเอากรงหนึ่งแล้วกัน อ้าวนี่จ้ารีบๆปล่อยไปเลยนะ นกอ่ะจะได้สู่อิสรภาพเร็วๆ เรียบร้อยแล้วจ้าป้า นี่ครับเงินห้าสิบบาท ห้าสิบบาทได้ยังไง ทั้งกรงเนี่ยต้องสามร้อยบาท อ้าวทำไมแพงจังล่ะป้า ก็ไหนตอนแรกน่ะป้าบอกว่ากรงละห้าสิบบาทไง ใครบอกละจ๊ะ ป้าไม่เคยพูด นี่ไงเขียนติดป้ายไว้ตรงนี้ว่าปล่อยนกตัวละห้าสิบบาท คุณน่ะเข้าใจผิดไปเองนะ เป็นใคร ก็ต้องคิดแบบหนุ่มคนนั้นทุกคนแหละ นั่นเป็นเพราะว่าป้าแสง แม่ค้าหน้าวัด ผู้มีหัวคิดในการโกงลูกค้า ป้าแสง แกเล่นเขียนป้ายตัวใหญ่ๆว่าปล่อยนกกรงตัวละ ห้าสิบบาท แต่คำว่าตัวละ แกเขียนตัวเล็กเท่ามด แถมยังสีจางเสียจนแทบมองไม่เห็น คนทั่วไป ถ้าไม่สังเกต ก็จะคิดว่ากรงละห้าสิบบาท เพราะว่าคำพูดของแกมันไม่บอกรายละเอียดว่าจำนวนตัวละเท่าไหร่ เวลาขายแกก็จะยกกรงขายให้ลูกค้า นกในกรงมีทั้งหมดหกตัว แกก็จะคิดราคาเป็นเงินทั้งสิ้น สามร้อยบาท คนส่วนใหญ่ที่มาทำบุญหน้าวัดแห่งนี้ ก็ไม่อยากมีเรื่องมีราวกับแม่ค้าหน้าวัดพวกนี้ จึงจำยอมควักกระเป๋าจ่ายไป ถือว่าทำบุญทำทาน ลูกค้าส่วนใหญ่ เขาก็จะมาไม่บ่อยนัก บางครั้ง จะมาเพียงครั้งเดียว หยวนได้ก็หยวนไป ป้าแสงจึงได้ใจกับการกระทำแบบนี้ หน้าโง่กันทั้งนั้นคนพวกเนี้ย ขอให้ได้บุญเถอะนะ วันหนึ่ง ก็มีกลุ่มคนจากต่างถิ่นเข้ามาทำบุญในวัดแห่งนี้ มองไปมองมา ก็เห็นร้านค้าหน้าวัด มีถังสังฆทานขาย จึงได้ตรงดิ่งเข้าไปถามราคา ป้าแสง จึงจีบปากจีบคอเสนอสินค้าของตัวเอง ถังใหญ่สามร้อยถังเล็กสองร้อยจ้ะ เออก็ไม่แพงนะ มีแต่ของดีๆจัดอยู่ทั้งนั้นเลย ใช่จ้ะ ทั้งแบรนด์รังนกซุปไก่สกัดเครื่องกระป๋องชั้นเยี่ยม เนี่ยแล้วก็ยังมีจีวรผ้าไตร สบู่ยาสระผมก็อยู่ในนั้นทั้งหมดแหละ รับรองถ้าคุณซื้อไปถวายพระ ท่านได้ใช้ประโยชน์ทั้งนั้นแหละจ้า ในวันนั้น คนจำนวนห้าคน ป้าแสง ขายถังสังฆทานได้ทั้งหมดห้าถัง และถึงแม้ว่าเขาจะซื้อถังเล็ก แต่ก็รวมแล้ว ป้าแสงได้เงินไป หนึ่งพัน บาท ต้นทุนที่แกใส่รวมเป็นเงินไม่ถึงสองร้อย โอ้โหทำไมกำไรมากมายขนาดนั้น ก็ทำไมจะไม่ได้ล่ะคะ ก็เป็นเพราะว่า ป้าแสงแกไปซื้อเครื่องกระป๋องลดราคาจากรถขายเร่ที่ขายทั้งหมดห้ากระป๋องยี่สิบบาท ส่วนของในนั้นหมดอายุวันไหนแกก็ไม่ดู ส่วนผ้าไตร ป้าแสงแกก็จะใช้อย่างผืนเล็กๆที่เณรใช้เท่านั้น และที่สำคัญ ของที่แกใส่ลงในถังสังฆทาน มันจะมีแต่เฉพาะข้างบนเท่านั้น ส่วนข้างล่าง ก็จะเป็นเพียงกระดาษชำระที่ซื้อเหมามา ในราคาห่อละไม่ถึงหนึ่งบาท โอ้แม่เจ้าทำไมถึงโง่กันแบบนี้นะ ใครกันมันจะฉลาดเท่าข้าไม่มีอีกแล้วล่ะ ทุกท่าน ก็คงจะสงสัยใช่ไหมคะว่า ฉันได้ไปรู้เรื่องของป้าแสงคนนี้ได้ยังไง เรื่องมันเป็นเช่นนี้ ก็คือตัวฉันกับพี่สาวสองคน เป็นแม่ค้าหน้าวัดเหมือนกัน แต่ทว่าฉันกับพี่สาว ได้ขายสินค้าคนละอย่างกับป้าแสง ร้านของฉัน ชื่อว่าร้านสามใบเถา ฉันจะขายขนมหวานพร้อมของฝาก ที่ให้ผู้มาทำบุญซื้อติดไม้ติดมือกลับไปกินที่บ้าน หรือว่าเอาไปฝาก แต่รับรอง ว่าขนมของฉัน ไม่เคยขายหลอกใครเหมือนของป้าแสงอย่างแน่นอน หม้อแกงกล่องละเท่าไหร่ครับน้องสาว กล่องละยี่สิบค่ะสามกล่องคิดห้าสิบบาท แล้วหวานไหมล่ะ ก็หวานกำลังดีนะคะยังไงพี่ชิมก่อนก็ได้ทางร้านเราน่ะบริการให้กินฟรีก่อนซื้อ เป็นไงคะ นี่คือคุณสมบัติที่ดีของร้านค้า ไม่หลอกลวง ไม่เอาเปรียบ และที่สำคัญ ลูกค้าไม่พอใจก็ไม่ต้องเอาไป แต่ทว่าร้านของป้าแสงกลับไม่เป็นเช่นนั้น เพราะแกยังมีทีเด็ดอีกหลายอย่าง ดังที่ฉันจะเล่าให้ทุกคนได้ฟังกัน โยม จะรีบเก็บดอกไม้ไปทำไมล่ะยังไม่หมดวันเลยนะ เออคือว่าอีฉันน่ะ เห็นคนเอามาวางจนล้นนะเจ้าค่ะเดี๋ยวจะหล่นหน้าองค์พระซะก่อน ฉันหวังดีนะท่านก็เลยมาเก็บใส่ตะกร้าเอาไว้ให้ก่อนน่ะ อ๋อ ถ้าอย่างนั้นก็ไม่เป็นไร ขอบใจมากนะโยมนะ พระยังไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรเลย โธ่ใครจะไปใจดีเก็บให้ล่ะ ข้าน่ะ จะเอามันไปขายต่อนะสิ ป้าแสงคิดในใจ พฤติกรรมของป้าแสง ก็คือแกจะขายดอกไม้ธูปเทียนให้กับคนที่มาทำบุญในตอนแรก พอของที่ร้านของแกใกล้หมด ป้าแสงก็จะค่อยๆย่องไปเก็บที่ตักองค์พระ เพื่อรวบรวมดอกไม้ชุดที่ขายไป กลับมายังร้านของแกอีก แล้วคราวนี้ ก็จัดเรียงสมัย นำวางขายอย่างหน้าตาเฉย แม่ค้า ดอกไม้กำละเท่าไหร่ละเนี่ย สามสิบบาทจ้ะ โอ้โห เหี่ยวๆแบบนี้ตั้งสามสิบบาท ไม่แพงไปหน่อยหรือไงป้า สิบบาทก็แล้วกัน เอ๊ะ พ่อหนุ่มมาทำบุญแล้วทำไมต้องต่อด้วยล่ะ แล้วอย่างเนี้ยจะได้บุญกลับไปหรือยังไง มันก็จริงอย่างที่ป้าพูดนะ เออ เอาก็เอา ผมซื้อสองกำ สองกำก็หกสิบบาทจ้ะ ดูสิคะ ป้าแสงแกทำได้ ใครเขาจะกล้าต่อราคา ในเมื่อวาทศิลป์ของป้าแสง พูดอะไรไป คนก็มักจะเชื่อ หวานหมูไอ้หนุ่มหน้าโง่ งกดีนัก ป้าแสงเป็นแม่ค้าหน้าวัด ที่ไม่มีลูกหลาน แกอยู่ตัวคนเดียวมาตั้งแต่ตอนที่แม่ของแกตาย อาชีพดั้งเดิมก็คือขายกาแฟ ตั้งแต่สมัยที่การสัญจรไปมาจะต้องผ่านคลองหลังวัด เนื่องจากป้าแสงเป็นคนที่คุ้นเคยกับทางวัดมานาน แกจึงขออนุญาตท่านเจ้าอาวาส มาปลูกเพิงอยู่หน้าบริเวณวัด และนับตั้งแต่วันนั้นมา แกกับแม่ของแก ก็ได้ย้ายกันมาอยู่ที่นั่นเลย ป้าแสงเปลี่ยนอาชีพจากการขายกาแฟ มาเป็นขายเครื่องสังฆทาน เพราะว่าจะต้องไม่เหนื่อยมาก ประกอบกับแถวนั้นไม่มีใครขาย แกจึงขายดีมีรายได้เข้ามามากพอสมควร แต่ความที่ป้าแสงเป็นคนงก และก็หัวขี้โกงมาแต่ไหนแต่ไร แกจึงกระทำการอย่างที่ฉันได้เล่าให้ทุกคนได้ฟัง ตั้งแต่ต้น โดยไม่ฟังคำคัดค้านของผู้เป็นแม่ของแกเลย แสงเอ้ย ขี้โกงคนน่ะมันบาปนะ เราอยู่ภายในเขตวัด ทำอะไรน่ะเองก็เชื่อเรื่องเวรกรรมหน่อยนะ เวรกรรมอะไรกันแม่ ใครเขาก็ทำกันแบบนี้ทั้งนั้นแหละ ไอ้คนที่มันมาซื้อของของเราน่ะ มันกลับโง่เอง ฉันก็ไม่ได้บังคับมันซื้อซะหน่อย อ้าวแล้วเรื่องที่เอ็งเอาของหมดอายุใส่ถังสังฆทานล่ะ นั่นมันเป็นบาปเห็นๆนะแล้วเอ็งจะว่ายังไง แหมเรื่องแค่นี้เองแม่ ฉันก็ผสมคละกันไปน่ะ ฉันรู้น่ะว่าพระท่านน่ะไม่ได้ฉันหรอกนะ ไอ้พวกลูกศิษย์นั่นแหละที่กิน แล้วอย่างเนี้ยบาปมันจะมาตกที่ฉันได้ยังไงล่ะแม่ เองน่ะมันคิดเข้าข้างตัวเองนะนางแสง ข้ายังไม่อยากจะพูดกับเองแล้วสิ แต่ข้าน่ะขอเตือนเองไว้นะ ว่าบาปกรรมน่ะมันมีจริง ทำอะไรน่ะเองคิดให้ดีๆซะก่อน ก็ฉันคิดดีแล้วนะสิแม่เราถึงได้มีเงินทองใช้กันอยู่นี่ไงล่ะ ป้าแสงไม่เคยสนใจคำเตือนของแม่ ฉันกับพี่สาวสองคน ก็แอบฟัง แล้วก็ยังเห็นด้วยกับคำพูดนั้น ว่าเวรกรรมมันมีจริงอย่างแน่นอน ฉันกับพี่ๆจึงไม่เคยคิดที่จะสร้างกรรมอะไร ยิ่งเรามาทำมาค้าขายอยู่หน้าวัดแห่งนี้ด้วย ก็จะต้องนึกถึงหลักความดีความชั่วเข้าไว้ ไม่ย่างกรายไปยุ่งเกี่ยวกับมัน เมื่อคิดได้ จิตใจของเราก็จะดีแถมทำมาค้าขายก็จะดีขึ้นอีกต่างหาก แหมสามใบเถามาเปิดร้านได้ไม่นานก็มีลูกค้าเต็มร้านแล้วนะ ก็ฉันขายแต่ของดีๆให้คนมาซื้อนะสิเขาไปบอกต่อๆกันไปเอง วันหน้าน่ะนะเขากลับมาเขาก็จะแวะมาอุดหนุนที่ร้านฉันอีกน่ะ เออ ดีแล้วล่ะทำดีไว้แหละดี เนี่ยถ้านางแสงมันคิดแบบพวกเองบ้างก็คงจะดีสินะ ป้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำยังไงกับมัน ตอนเนี้ย ป้ายังมีชีวิตก็ยังพร่ำสอนมันอยู่ได้ แต่ป้าก็คิดนะ ว่าต่อไปถ้าป้าตายไปแล้วน่ะ นางแสงมันจะเป็นยังไง ป้าไม่อยากจะคิดเลยว่ะ คนเป็นแม่ ก็ย่อมที่จะห่วงลูกเป็นธรรมดา แต่ลูกอย่างป้าแสงก็คงจะไม่รู้ เมื่อแม่ของป้าแสงตายลง ป้าแสงก็ยังคงมีพฤติกรรมเช่นเดิม กลโกงลูกค้าของป้าแสงจะมีหลายรูปแบบ ส่วนมากแกจะไม่ยอมเสียเปรียบใคร แม้กระทั่งหลวงพ่อซึ่งเป็นเจ้าอาวาสของวัด แล้วก็เป็นผู้อนุญาตให้แก มาทำมาหากินอยู่ที่นี่ โยมแสง อาตมาจะขอบริจาคจีวรสักผืนจะได้ไหมล่ะ เออคือหลวงพ่อจะเอาไปทำอะไรล่ะเจ้าคะ อาตมาจะเอาไปให้เณรน่ะ พรุ่งนี้จะมีเณรบวชใหม่เขายากจนไม่มีญาติ โยมแสงก็นึกว่าร่วมกันทำบุญก็แล้วกัน โยมจะขัดข้องไหมล่ะ หลวงพ่อแต่ฉันซื้อมาด้วยเงินนะหลวงพ่อให้กันฟรีๆแบบเนี้ยฉันก็ขาดทุนแย่นะสิ ถ้าโยมไม่เต็มใจก็ไม่เป็นไร ถ้าเป็นเช่นนั้นอาตมาจะไปขอบริจาคจากคนอื่นก็แล้วกัน ขอบริจาคมาเป็นเงินสิหลวงพ่อแล้วก็หลวงพ่อก็เอาเงินมาซื้อจีวรที่ร้านของฉัน ฉันจะลดราคาให้ก็แล้วกันนะเจ้าคะ ป้าแสงทำอย่างที่พูดจริงๆ แกกล้าที่จะเอาเงินจากหลวงพ่อ ฉันละเชื่อเลย ด้วยนิสัยที่เป็นเช่นนี้ ไม่นานผู้คนแถววัด ก็ไม่มีใครที่อยากจะคบค้าสมาคมด้วย พวกพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่หน้าวัดตลอดจนชาวบ้านใกล้เคียง ต่างก็พากันไม่ซื้อของอะไรที่ร้านของแก ถ้าจะกราบพระไหว้พระ ก็ยอมเสียเวลาไปซื้อดอกไม้แล้วก็เครื่องถวายพระในตลาด ป้าแสงจึงมีแต่ลูกค้าขาจรที่หลงมาเท่านั้น วันหนึ่ง แกจึงมานั่งปรับทุกข์ที่ร้านสามใบเถาของฉัน เฮ้อทำไมหมูเนี้ยมันขายของไม่ได้เลยวะ นกก็ผอมโซไม่มีคนมาซื้อไปปล่อยเลย ดูสิต้องเสียข้าวเปลือกเลี้ยงมันอีกขาดทุนย่อยยับกันหมดคราวนี้ แล้วทำไมป้าแสงไม่ปรับปรุงตัวเองให้ดีกว่านี้ล่ะจ๊ะ ปรับปรุง ปรับปรุงเรื่องอะไรวะนางสามใบเถา ก็เรื่องความซื่อสัตย์กับลูกค้าไงล่ะจ๊ะป้า อย่าเอาเปรียบเขาให้มาก แล้วก็เรื่องของหมดอายุน่ะก็อย่าเอาไปขาย มันไม่สมควรเลยนะป้าแสง เอ๊ะอีนางพวกนี้บังอาจมาสั่งสอนข้า ข้านะรุ่นแม่พวกเองแล้วนะ มาพูดจากับข้าแบบนี้ได้ยังไงวะ แล้วอีกอย่าง ข้าก็ไม่ได้ทำอะไรอย่างที่พวกเองพูดซะหน่อย ของที่ร้านข้านะเป็นของดีๆทั้งนั้น ราคาก็ยุติธรรมต่อรองกันได้ ไม่เหมือนร้านขนมไร้รสชาติหวานมันอย่างร้านเองหรอกวะ งกกะทิ งกน้ำตาล กินทีไรก็เจอแต่แป้ง ดันขายตั้งกล่องละยี่สิบ ทุเรศปรับปรุงร้านของตัวเองให้ดีซะก่อนเถอะเว้ยแล้วค่อยมาว่าร้านของคนอื่นน่ะ เป็นยังไงบ้างล่ะคะ ฉันโดนด่าเป็นชุด ฉันกับพี่สาวทั้งสอง จึงไม่อาจเอื้อมที่จะไปบอกอะไรกับแกอีกเลย คนแก่ คงเป็นไม้ดัดยากจริงๆจะต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของเวรกรรมเข้ามาช่วยให้ป้าแสงสำนึกผิดเอง เมื่อการเวลาผ่านพ้นไปได้ไม่นาน สิ่งที่ป้าแสงเคยทำเอาไว้ มันก็ค่อยๆย้อนกลับมาถึงตัวแกแล้ว ซึ่งนั่น มันเป็นผลกรรม ที่แกได้ก่อเอาไว้นั่นเอง ค่านกเท่าไหร่จ๊ะป้า สามร้อยบาทจ้ะพ่อหนุ่ม เฮ้ยอะไรวะ ก็ป้าบอกว่าห้าสิบบาทไงล่ะ ห้าสิบนำมันตัวละ นกในกรงมีหกตัวก็สามร้อยบาทไม่ถูกหรือไงพ่อหนุ่ม เฮ้ยอย่างนี้มันโกงกันนี่หว่า ก่อนซื้อก็บอกว่าปล่อยนกห้าสิบบาทแล้วยกกรงส่งให้ผมเลย ไอ้ผมก็นึกว่านกที่อยู่ในกรงทั้งหมดห้าสิบ ป้านี่แสบจริงๆนะ ผมไม่จ่ายเงินป้าหรอกแถมยังจะต้องปล่อยนกของป้าให้หมดทุกตัวเลย นี่ไง อย่านะอย่าทำแบบนั้นขาดทุนป่นปี้หมดแล้ว ดีสมน้ำหน้า แก่แล้วยังเจ้าเล่ห์ต่อไปจะต้องไม่ทำแบบนี้กับใครอีกนะ ป้าแสง เจอคนจริงเข้าให้แล้ว นี่ยังดีนะ ที่เจ้าหนุ่มคนนั้น ไม่ทำร้ายป้าแสงเอา ทุนหายกำไรหดแบบนี้ การขายนกก็ต้องยุติลง ช่วงนั้นประกอบกับสุขภาพร่างกายของป้าแสง มันก็ไม่อำนวยกับการหยิบโน่นยกนี่ ป้าแสงอ่อนแรง แล้วก็แก่ลงไปมากในปีนี้ โอ๊ยเจ็บคอว่ะ ยิ่งไอยิ่งเจ็บเว้ย แล้วป้ากินยาแก้ไอหรือยังล่ะ กินแล้วแต่มันไม่หายทรมานเหลือเกินว่ะ เมื่อคืนก็เป็นไข้ หมู่เนี่ยข้าไม่รู้เป็นยังไงว่ะนางสามใบเถา สามวันดีสี่วันไข้ร้อนร้อนหนาวหนาวเกือบทุกวันเลย ป้า ฉันว่าป้าน่ะ น่าจะไปหาหมอที่อนามัยให้เขาตรวจดูหน่อยนะ ไม่ละ ข้าขี้เกียจไปเสียเวลาทำมาหากิน ซื้ออะไรจ๊ะเครื่องสังฆทานถวายพระก็มีนะจ๊ะ ป้าแสงคุยกับฉันอยู่ดีๆ พอลูกค้าเข้ามาในร้านของแก แกก็ทำหน้าที่ของแกต่อ ทั้งๆที่สุขภาพร่างกายของแกไม่อำนวยเลย ฉันจึงต้องเข้าไปช่วยแกขายของเพราะความสงสารเท่านั้น ป้า ป้าไปนอนพักเถอะ ฉันจะดูร้านให้เอง เออขอบใจเว้ย โอ้ยข้าจะเป็นลมว่ะนางสาวไม่เท้า และแล้ว ภาพที่ฉันเห็นอยู่ตรงหน้า ก็คือป้าแสงล้มตึงลงไปเฉยๆ ฉันร้องเรียกให้พี่สาวสองคนเข้ามาช่วยพาป้าแสง ส่งสถานีอนามัยในเวลาต่อมา หลายชั่วโมงแห่งการเยียวยา แล้วหมอก็ออกมาบอกเราสามใบเถาว่า คุณป้าแกเป็นอัมพฤกษ์ครึ่งซีกน่ะ แกจะต้องได้รับการบำบัดทางกายภาพด้วย หมอบอกฉันอย่างนั้น และเมื่อเป็นเช่นนั้น ฉันก็ได้นำความทั้งหมด ไปบอกหลวงพ่อเจ้าอาวาส มันเป็นเพราะว่าเนื่องจากป้าแสงไม่มีญาติพี่น้องที่ไหน พ่อค้าแม่ค้าบริเวณวัด ก็ไม่มีใครที่จะสนใจแก นอกจากพวกฉันร้านสามใบเทาเท่านั้น หลวงพ่อเจ้าอาวาส จึงต้องนำป้าแสงมารักษาอาการ แบบตามมีตามเกิดที่วัด และในช่วงเวลานี้เอง ที่อาการป่วยของป้าแสง ดูเหมือนว่า มันจะมีอะไรแปลกๆที่หลายคนสงสัย โอ๊ย คันเหลือเกินเนี่ย ใครก็ได้ช่วยเกาให้ข้าที คันตรงไหนละจ๊ะป้าฉันจะช่วยเกาให้ ทั่วตัวเลยแหละมันคันไปหมดยุบยุบยิบยิบ เวรกรรมอะไรของข้าก็ไม่รู้ ป้าแสงโอดครวญร้องห่มร้องไห้ ฉันคิดว่า มันคงจะเป็นเวรกรรมที่แกจะต้องได้รับ ทั้งการเป็นอัมพฤกษ์มือก็ยกขึ้นไม่ได้ แล้วยังจะต้องมาทุกข์ทรมานกับอาการคันที่ไม่ทราบสาเหตุอีก น้ำตาของป้าแสงไหลอาบแก้ม เมื่อฉันยื่นมือเข้าไปเกาตัวแก แต่ดูเหมือนว่า มันจะไม่มีอะไรดีขึ้นมา เพราะมันไม่ได้หายคันเลย พอเถอะนางเถาเล็ก เกาไปก็เท่านั้นแหละ ข้าไม่รู้สึกว่ามันจะหายคันเลยนะ มันกลับยิ่งคันหนักเข้าไปอีก เนี่ย มันคงจะเป็นเพราะกรรมที่ข้าได้เคยก่อเอาไว้แน่ๆเลย เอ็งรู้ไหม แม่ข้านะนะ เคยพูดถูกเลยว่าเวรกรรมมันมีจริง แล้วมันก็จะต้องตามมาสนองเรา ข้ารู้แล้วว่า ว่าสิ่งที่ข้าทำเอาไว้น่ะมันผิด แล้วมันก็เป็นบาปอย่างมากๆข้ารู้ว่าข้ากำลังชดใช้กรรมที่ข้าก่ออยู่ ป้าแสงรู้ตัว มันก็สายเกินไปเสียแล้ว โรคร้ายที่แกเป็นอยู่ นับวันมันก็เพิ่มความรุนแรงมากขึ้น จนถึงขนาดทำให้แกกินไม่ได้นอนไม่หลับ ร่างกายผายผอมเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก มิหนำซ้ำ แกยังเพ้อร้องเรียกหาแม่ของแกอยู่บ่อยๆ แม่แม่มารับฉันไปอยู่ด้วยสิ ฉันคิดถึงแม่ แม่ฉันทรมานเหลือเกินแม่ช่วยฉันด้วย และเรื่องราวทั้งหมด มันก็คงจะเป็นผลกรรม ป้าแสงจะต้องทนทุกข์อยู่อีกนานเท่าไหร่ ไม่มีใครทราบ เพราะปัจจุบันนี้ แกก็ยังคงนอนร้องครวญครางไม่ยอมหยุด แม่ค้าหน้าวัดอย่างป้าแสง คงจะต้องมีชีวิตอยู่ จนกว่าจะชดใช้กรรมที่ตัวเองได้ก่อเอาไว้จนหมด และเมื่อนั้นแหละ แกคงจากไป อย่างหมดกรรมในชาตินี้ ก็จบแล้วนะคะคุณผู้ฟังและน้องๆคะ ค่ะน้องๆเห็นไหมคะว่าเวรกรรมนะคะเป็นสิ่งที่ทุกคนปฏิเสธมันไม่ได้นะคะ และทุกคนจะต้องได้รับผลกรรมตอบแทนอย่างแน่นอน ค่ะบางคนบางท่านนะคะ ก็คงจะคิดนะคะว่าเอ๊ะบางคน เราไม่เห็นนะคะว่า กรรมทำไมเขาทำแล้วเขายังไม่ได้รับผลกรรม บางคนกลับได้ดีด้วยซ้ำ น้องๆรอดูสิคะว่าผลกรรมนะคะ มันจะจัดสรรตัวของมันเอง กรรมใดใครก่อ กรรมนั้น จะต้องหวนกลับมาหาเขาอย่างแน่นอนไม่ช้าก็เร็ว เหมือนอย่างป้าแสงในนิทานกฎแห่งกรรมวันนี้นะคะ
รีรอครั้นทำเสร็จสิ้นแล้วหนออำนาจกรรมรอบังคับเรา สร้างกรรมชั่วไม่หวั่นกลัวผลกรรม